โยโยโยบ่าย2โมงตรงเจอกับคลึงเน้นทีมเดียวสวัสดีแฟนคลึงลูกหนังทุกช่องทางเจอแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจทีมงานนะครับ ก่อนอื่นฝากผลิตภัณฑ์ KLN Sport เข้าร่วมชมรมลูกหนังได้ที่ @mvp33 ครับเอามาถึงค่ำคืนวันพฤหัสบดีนะครับคลึงเน้นทีมเดียวพี่จะเลือกเกมเวลาตี 3ตรงครับฟุตบอลคอนเฟอเรนซ์ลีกนะครับ นัดที่ 6 ในรอบลีกเฟสครับไมซ์จากเยอรมันจะเปิดบ้านเจอกับแซมซุนสปอร์จากตุรกีครับไมซ์อยู่อันดับ 8 มี 10 แต้ม จากการชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 1 นะครับ เกมล่าสุดรายการนี้บุกเสมอเลชพอซแนนมา 1-1 แต่ว่าในลีกสุดสัปดาห์นี่เซอร์ไพรส์ครับ บุกไปยันเสมอบาเยิร์นมิวนิก2-2 เฉยเลยนะครับอูดฟิชเชอร์กุนซือเนี่ยก็น่าจะเน้นเลยครับ ต่อเนื่องโดมินิกคอร์ที่แบนในเกมลีกไม่ได้เล่นสุดสัปดาห์น่าจะกลับมาเป็นตัวจริงร่วมกับสเตฟานเบลนะครับ เช่นเดียวกับแดนกลางคอเนเบิลนี่ก็ไม่ได้เล่นกับบาเยิร์นเพราะติดโทษแบนนะครับ ก็น่าจะลงเล่นกับไคชุซานโนะตัวญี่ปุ่น มีอีแจซุงตัวเกาหลีใต้นะครับกองหน้าเป็นเบเนดิกโคลบัชกองหน้าตัวเก่ง
โยโยโย่เจ็ดฝากผลิตภัณฑ์ KLN Sport ผลิตภัณฑ์ที่ดูแลสำหรับผู้ชายจุดซ่อนเร้นนะครับอันนี้มีโปรโมชั่นซื้อ 2 แถม 1 ไปคลิกตามตะกร้าที่ปักหมุดด้านล่างนี้เลยครับ
ในขณะที่แซมซุนสปอร์ครับก็มี 10 แต้มจากการชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 1 เกมล่าสุดรายการนี้แพ้คาบ้านให้กับ AEK เอเธนมา 1-2 นะครับ ในลีกสุดสัปดาห์เนี่ยก็แพ้คาบ้านให้กับบาซักเซเฮียมา 0-2 นะครับ โทมัสลีดกุนซือชาวเยอรมันครับ ก็มีอันโทนีมาคัมบูคุมตรงกลางนะครับแนวรุกแอนโทนีมูซาบ้า เอเมอร์คิลินส์กองหน้าเป็นเชริฟ NDI นะครับ ทั้งสองทีมไม่เคยเจอกันมาก่อนก่อนเกมไมซ์เป็นต่อแน่ครับ จริงๆ ฟอร์มแย่ทั้งคู่นะครับไมซ์7นัดหลังสุด ไม่ชนะใครเสมอ 3 แพ้ 4 ในทุกรายการในขณะที่แซมซุนสปอร์ 6 นัดหลังสุดก็ไม่ชนะใครครับ เสมอ 3 แพ้ 3 แม่แต่พี่เจตดูแล้วชอบไมค์ครับ น่าจะได้กำลังใจมาจากเกมบุกไปเสมอเสือใต้มานะครับ วัดใจไมค์เจ้าถิ่นเกรดบอลดูดีกว่าครับ จะเปิดบ้านเบียดอย่างน้อย 1 ประตูเก็บ 3 แต้มนะครับ ให้เชียร์ไมซ์เป็นคลึงเน้นทีมเดียวประจำค่ำคืนวันนี้ครับ ขอทุกคนโชคดีครับ บ๊ายบาย